มายากลชุดผ้าพันคอเปลี่ยนสีครับ เทคนิคที่หนึ่งจากบริษัทเกษมเมจิกครับเราดูผ้าพันคอผืนนี้ครับ นี่ครับเป็นผ้าพันคอสีดำธรรมดา เราจะทำการสะบัดนะครับ นี่ครับสะบัดอย่างนี้นะครับสะบัดไปเรื่อยๆครับ เห็นไหมครับ ผ้าพันคอเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีได้แล้วครับ จากสีดำก็เป็นสีใสรุ้งสวยๆแล้วครับ และเนี่ยครับคือมายากลชุดผ้าพันคอเปลี่ยนสีจากบริษัทเกษมเมจิกครับ เทคนิคที่สองครับ จากบริษัทเกษมเมจิกครับ เรามาดูเทคนิคที่สองครับ การเปลี่ยนสีผ้าพันคอสีดำอันนี้ครับ เพียงแต่มือรูปอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีได้แล้วเห็นไหมครับ และเนี่ยครับคือเทคนิคที่สองครับ จากบริษัทเกษมเมจิกครับ ผ้าพันคอเปลี่ยนสี ผมเล่นได้ คุณก็เล่นได้นะครับ บ๊ายบาย